เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็สู่ Kinski Channel อีกเช่นเคย แล้ววันนี้กลับมากับรายการที่น่าคิดถึงเนาะสอนจัดเด็คแวนการ์ดดีเนชั่นสโตเคียสายผู้ใช้วิชาวิญญาณแห่งทะเลความตายเกรฟซอก้านั่นเองนะครับหรือก็คือสายของซอก้าเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะก็ตอนนี้นะครับแวนการ์ดดีไทยเนี่ยก็เพิ่มมาจนถึงชุด บี ที ศูนย์ สี่ แล้วครับหลายๆคนอาจจะโฟกัสกับเกรดสี่ต่างๆเนาะที่เป็น เมต้า ในปัจจุบันนี้นั่นเองแล้วก็รวมถึงเจ้าแมกโนเลียกับยุงด้วยนะแต่ว่าเนื่องจากว่า banlist ล่าสุดนะครับทำการจับแยกสองคนนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะก็ทำให้สีเขียวของเรานะครับมีโอกาสที่จะได้เชิดหน้าชูตาสายอื่นขึ้นมาบ้างโดยที่เดี๋ยววันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะเป็นซอก้านั่นเองครับเพราะว่าเกรฟซอก้าเนี่ยเป็นของเสริมที่ไทยทำการลัดอนาคตนะครับจากชุด เอส เอส ศูนย์ สอง มาให้เราใช้ในปัจจุบันนี้กันเลยทีเดียวนะเป็นซอก้าที่มีความสามารถในการบวกพลังให้กับแถวหน้าและยังวนออเดอร์มาใช้ซ้ำได้ทุกๆ turn อีกด้วยนะครับก็ทำการแก้ปัญหาเดิมๆที่ซอก้าเป็นก็คือไม่มีออเดอร์ใช้ได้อย่างหมดจดกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ของเสริมชุด บี ศูนย์ สี่ นะให้เด็กซอก้ามีความเสถียรและแข็งแกร่งขึ้นมากครับโดยเฉพาะเจ้ามังกรคุกแดนชำระผู้เวียนว่ายเนาะที่ทำการบวก power และบวก cri ได้อีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น deck ที่เล่นสนุกนะครับแล้วก็แข็งแกร่งพอจะแข่งขันได้เลยทีเดียวนะครับ ลิสต์เด็คจะเป็นไงก็ไปดูกันได้เลยนะฮะ
โอเค ในสอง ลิสต์เด็ค Vanguard D Nation Stoicheia สาย ซอก้า เกรฟ ของเฮงก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่เคยทำในคลิปวันก่อนเนาะเราจะเริ่มจาก ride deck แล้วก็ไปที่ main deck กันก่อนนั่นเองนะครับ ก็เริ่มจาก ride deck กันเลยนะ ก็เกรดศูนย์ในเกรดสามนะครับ เกรดศูนย์ที่จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ ผู้กัดกินความฝันเนาะมี skill เมื่อถูก ride ทับ และเราเล่นทีหลังที่จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ที่จริงแล้ว deck ซอก้านะครับจะใช้ตัวเริ่มตัวไหนก็ได้นะ แต่เพื่อความเข้าธีมเคียใช้ตัวเริ่มของรายรายซอก้านั่นเองนะครับผม จากนั้นเกรดหนึ่งครับผม โซ่แห่งความเคียดแค้นนะครับ มี skill active ในช่อง Vanguard Soul Blast หนึ่งครับจั่วการ์ดจาก deck สองใบ จากนั้นเลือกทิ้งการ์ดออเดอร์ในมือหนึ่งใบนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ทิ้งออเดอร์ต้องทิ้งการ์ดในมือสองใบแทนนั่นเองเนาะ แล้วก็มี skill ในช่อง rear guard continue บอกว่า ถ้าเกิดเราทำการเล่นออเดอร์ภายใน turn นี้ การนี้จะรับพลังเพิ่มขึ้น สองพัน นั่นเองนะครับ ก็เป็น ride line ที่ดีที่สุดของสีเขียวเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ได้จั่วสองใบนั่นเองเนาะ เก่งมากๆนะ ใส่หนึ่งใบนะผมใน ride deck เกรดสองนะครับผม มังกรกระดูกน้ำตาทมิฬนะครับ มี skill ก็คือเมื่อลงสนามในช่อง Vanguard จะทำการนำ normal order จาก drop zone หนึ่งใบกลับขึ้นมือนั่นเองนะครับ ก็ใช้คู่กับเจ้าโซ่แห่งความเคียดแค้นเมื่อกี้เลยทิ้งจั่วสองใช่ไหมแล้วก็มีนี้ลงมาเก็บไปที่ทิ้งนั่นเองเนาะ แล้วก็มี skill continue ช่อง rear guard ครับ ถ้า turn นี้มีการเล่นออเดอร์ การ์ดนี้จะได้พลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นั่นเองนะฮะ และเกรดสามนะผมไฮไลท์ของเราเลยนั่นเองสำหรับการ์ดที่ข้ามอนาคตไปจากชุด D S S ศูนย์ สอง นะครับ ผู้ใช้วิชาวิญญาณแห่งทะเลความตายเกรฟซอก้านั่นเองนะครับซอก้าร่างสีแดงของเราเนาะมี skill Continuation Vanguard ครับ ถ้าเกิดใน turn นี้เราทำการผสานเวทครับ unit แถวหน้าทั้งหมดได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นั่นเองนะ แล้วก็ skill Active ช่อง Vanguard ครับ Soul Blast หนึ่ง ทิ้งการ์ดในมือ หนึ่ง ใบครับ turn ละ หนึ่งครั้ง เลือกการ์ด normal order จาก drop zone หนึ่งใบนำการ์ดนั้นขึ้นมือครับ แล้วก็ใน turn นี้ถ้าเกิดจะเล่น order การเล่นครั้งนี้ถือว่าเป็นการผสานเวทนั่นเองเนาะในการ bind order ที่ชื่อต่างกันจาก drop หนึ่งใบนะครับผมก็จะต่างจากซอก้าร่างเก่าตรงที่ว่าใบนี้ต้องใช้ skill ก่อนจะผสานเวทได้นั่นเองนะ แต่ก็สามารถที่จะวนออเดอร์กลับมาให้เราใช้ได้เรื่อยๆเนาะก็เป็นตัวที่การันตีว่าจะเล่นออเดอร์แน่นอนใน turn นั้นๆ นั่นเองนะครับผมก็เป็น ride deck ของเรานะครับทั้ง สี่ ใบ เอาล่ะ แล้วก็เราจะจบส่วนของ ride deck ไปแล้วนะก็จะเป็นส่วนของ main deck กันแล้วเนาะซึ่งเราก็จะเริ่มจากเกรดสูงกันก่อนเลยนะหรือคือ trigger นั่นเองนะก็เริ่มจาก trigger มี text กันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือสาวน้อยผู้ทะเยอทะยานอลาน่านั่นเอง มี skill บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นำ unit นี้เข้าสู่ soul จากนั้นเลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวกพลังให้ สองพัน นั่นเองเนาะก็เป็นการเติม soul และปัดเศษได้นั่นเองนะครับพอ deck ซอก้าห้าจะกิน soul เยอะพอสมควรนะสำหรับ deck ของสายซอก้าเกรฟนะครับใบนี้หาจากไปที่สามเนาะติดไว้สี่ใบ จากนั้น Critical Trigger ธรรมดานะครับ เชิญชวนสู่ห้วงลึกนั่นเองเนาะจริงๆจะใช้คลิกของแมกโนเลียก็ได้นะ แต่ว่าอย่างที่คิดบอกนะเพื่อความตรงธีมนั่นเองเนาะก็ใช้ cri art ของซอก้าไปแล้วกันนะครับสี่ใบ ถัดมานับ Heal Trigger ภูตพรายแห่งเพลงไว้อาลัยนะครับ ก็เช่นกันครับใช้ของแมกโนเลียก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็เพื่อความตรงธีมเนาะสี่ใบนะ Heal Trigger ต่อมาครับ Draw Trigger ต้องเป็นใบนี้แล้วนะ นั่นก็คือสาวน้อยผู้ปลอดโปร่งเลน่านั่นเองมี skill Continuation Guardian ครับถ้า Vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด สาม ขึ้นไป การนี้จะ shield บวก ห้าพัน นั่นเองเนาะก็เป็น Draw Trigger shield หมื่นนะครับจากบล็อก บี ที สี่ นั่นเองนะ ก็ สาม ใบนะผมใบนี้ และ Trigger ใบสุดท้ายนะครับ Over Trigger นั่นเองนะครับ เป็น Trigger Highlight ของภาค D เลยนะครับ ใส่ได้เพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้น แล้วถ้าเกิดเช็คเจอจะบวกถึงร้อยล้านเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือจักรพรรดิมังกรต้นกำเนิดแห่งคำอวยพร Blaze Favor นั่นเองนะครับ ก็เป็น Over Trigger ของ Nation Stoicheia นั่นเองเนาะมีความสามารถบอกว่าถ้าเกิดได้เช็คเจอจะทำความสามารถเพิ่มเติมนะครับความสามารถเพิ่มเติมของ Blaze Favor คือจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบครับ การ์ดนั้นได้รับ Critical บวกหนึ่งแล้วก็ unit แถวหน้าบวกหนึ่งหมื่นนะครับ จนจบ turn จากนั้นถ้าเกิดเรามี damage เท่ากับหรือมากกว่าฝ่ายตรงข้ามทำการฟื้นฟูหนึ่ง damage นั่นเองนะครับ หรือเอาง่ายๆเลย เจ้า Blaze Favor ก็คือเป็นทุก trigger ในการ์ดใบเดียวนั่นเองเนาะก็แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะเพราะจากนี้ถ้าเกิดเราได้เช็คหรือ damage check เจอ Over Trigger ก็ออกจากเกมแล้วจั่วหนึ่งด้วยนะ โอเคนะครับผมก็หนึ่งใบนะครับ ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งเนาะซึ่งสัดส่วนเกรดหนึ่ง deck นี้นี่ง่ายเลยนะครับ ก็เริ่มจากใบแรกกันก่อนเลยนะสำหรับ Perfect Guard เนาะ Prana Prevent Dragon นั่นเองนะครับ มี skill พิทักษ์ Sentinel นะครับ ใส่ได้ไม่เกิน สี่ ใบในกองการ์ดเท่านั้น มี skill บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ครับเลือก unit ของคุณหนึ่งใบเนาะ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตครับ จากนั้นถ้าเกิดเรามีการ์ดในมือ สอง ใบขึ้นไปให้ทิ้งมือ หนึ่ง ใบ หรือก็คือถ้าเกิดเรามีมือแค่ใบเดียวตอนใช้การ์ดใบนี้ก็ไม่ต้องทิ้งมือนั่นเองนะครับ ก็เป็น mechanic ของภาค D นั่นเองเนาะก็ สี่ ใบนะครับผม จากนั้นนะครับเกรดหนึ่งตัวเล่นของสายซอก้าเลยนี่ก็คือมารล่าหัวนั่นเองนะครับ มี skill บอกว่าถ้าเกิดเราเคยร่ายออเดอร์ใน turn นี้นะครับจะบวกพลัง ห้าพัน นั่นเองเนาะแล้วก็มี skill บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับใน turn นี้จะลดค่า cost ของการผสานเวทครั้งถัดไปลงหนึ่ง counter blast นั่นเองนะก็ช่วยประหยัด cost ให้เราได้ด้วย แล้วก็ยังบวกพลังได้อีกเนาะก็เก่งมากๆนะติดไว้ สี่ ใบเลย นี่คือเกรดหนึ่งมีแค่ สอง แบบเท่านั้นนะครับ ต่อไปเกรดสองครับง่ายกว่าเดิมอีกครับมีแบบเดียวเท่านั้นเองนั่นก็คือเงาตามติดนั่นเองเนาะหรือถ้าใครมีวันสุนัขโลกก็ใช้วันสุนัขโลกก็ได้นะ skill เดียวกันเลยมี skill บอกว่าเมื่อการ์ดนี้ลงสนามมาช่อง rear guard จากในมือค้นหาการ์ดออเดอร์หนึ่งใบจากกองการ์ดครับแล้วก็แสดงการ์ดนั้น ถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดชื่อเดียวกันที่แสดงใน drop zone เอาการ์ดนั้นลงช่อง drop นั่นเองเนาะก็เป็นใบที่ลงมาถมออเดอร์ให้กับเราได้เองนะครับขาดไปไหนก็ถมไปนั้นเพิ่มลงไปได้เลยฉะนั้นมี skill บอกว่าเมื่อเราทำการเล่นออเดอร์ครับ soul blast หนึ่งเขาจะได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แต่ถ้าเกิดการเล่นออเดอร์ครั้งนั้นเป็นการประสานเวทนะครับจะทำการเลือก rear guard ใบอื่นหนึ่งใบ แล้วเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือได้เองแล้วก็ใช้ในการ combo กับพวกออเดอร์เพศชุบนะครับจะชุบ พี จี หรือว่าชุบโอ trigger แล้วยกกลับขึ้นมือเพื่อการ์ด turn หน้า ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันยกตัวเองไม่ได้นะ ก็ติดไว้ สี่ ใบนั่นเองนะผมเป็นใบหักของเล่นของเราเลย ต่อไปที่ส่วนของเกรดสามนั่นเองนะครับก็เริ่มจากตัวเดียวกับใน ride deck เราก่อนเลยนะครับนั่นก็คือผู้ใช้วิชาวิญญาณแห่งทะเลความตายเกรฟซอก้าเนาะก็ติดเพิ่มอีก สามใบนะครับ skill เดียวกับใน ride deck เลยนะครับถ้าเกิดใน turn นี้ทำการประสานเวทแถวหน้าทั้งหมดได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ soul หนึ่งทิ้งมือหนึ่งนะครับขุดออเดอร์ขึ้นมือแล้วก็ turn นี้จะทำการประสานเวทได้นั่นเองนะ skill เดียวกับใน ride deck เลยนะครับติดไว้ สามใบเนาะรวม ride deck ก็เป็น สี่ ใบนั่นเอง แล้วก็ไฮไลท์ของ deck เรานะครับตัวตีที่เก่งที่สุดของสายซอก้าและมันอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานเลยนะครับนั่นก็คือมังกรคุกแดนชำระผู้เวียนว่ายนั่นเองเนาะมี skill ทำงานจาก drop zone เป็น skill auto บอกว่าเมื่อเราทำการเล่นออเดอร์สามารถ call การ์ดนี้จาก drop zone นะครับแล้วก็เลือกทำหนึ่ง text จากทั้งสอง text ข้างล่างเนาะแต่ถ้าเกิดทำการผสานเวทตอนเล่นออเดอร์เนี่ยชุบมาปุ๊บจะทำทั้งสองเทคเลยก็คือบวก หมื่น แล้วก็บวก cri นั่นเองนะครับมันคือตัวตีหลักเลยเพราะตรงมันเองนะครับแค่ลงมาก็ หมื่นห้าพัน แล้วถ้าประสานเวทก็เป็น หมื่นห้าพัน สอง cri แถมก็เป็น rear guard ที่ได้ฟรีนะครับไม่กลัวโดน retire ด้วยเรียกได้ว่าเก่งโคตรๆนะครับติดไว้ สี่ ใบเลยนั่นเองเนาะโอเคในส่วนของ unit ก็จะหมดแล้วนะครับต่อไปจะเป็นส่วนของออเดอร์นั่นเองนะครับหรือถ้าเป็นจักรวาลมากาก็จะเรียกว่าการเวทมนต์นั่นเองเนาะที่ทำให้ซอก้าสามารถที่จะทำการประสานเวทและเล่น tactic ต่างๆของ deck มันได้นั่นเองนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะก็เริ่มจากใบแรกก่อนเลยนะผมความอาฆาตพยาบาททางน้ำตานะครับ cost เป็นการ retire rear guard สองใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบเอาการ์ดนี้เข้า soul แล้วก็ counter charge หนึ่งนั่นเองเนาะก็เป็นการเคลียร์สนามนะครับคืน cost และเปลี่ยนมือให้เราได้ด้วยนั่นเองเนาะซึ่งจะเล่นคู่กับเจ้ามังกรตัวเมื่อกี้นะครับเรียกได้ว่าโกงมากๆนะใบนี้ก็ติดไว้สองใบนะครับผม จากนั้นครับ เหล่าวิญญาณเร่ร่อนเอ๋ยจงมารวมกันที่ข้านะครับออเดอร์ซอก้าทางทองนั่นเองเนาะ cost เป็นการทิ้งการ์ดออเดอร์ในมือหนึ่งใบนะครับใน turn นี้ Vanguard ของเราได้ drive บวกหนึ่งจนจบ turn นั่นเองนะครับก็เป็นออเดอร์เกรดสองด้วยนะเล่นได้ตั้งแต่เกรดสองเลยนะครับติดไว้สองใบ จากนั้นครับผม ภูมิปัญญาแห่งสัตว์ป่านะครับก็จะเป็นออเดอร์ของแมกโนเลียแต่ว่าเล่นกับซอก้าก็เก่งเหมือนกัน counter blast หนึ่งนะครับเพื่อเล่นทำการทิ้ง top deck สามใบจากนั้นเลือกการ์ด drop zone หนึ่งใบที่มีเกรดไม่เกิน Vanguard call ลงช่อง rear guard แต่ถ้าเกิด van เราเป็นแมกโนเลียจะได้ call สองใบแทนซึ่งก็ไม่ใช่แมกโนเลียเนาะก็โม่สาม call หนึ่งนั่นแหละนะครับเก่งมากๆวันนี้ออเดอร์เกรดศูนย์ด้วยใช้ได้จากต้นเกมเลยนะครับผมสามใบ และสุดท้ายครับออเดอร์ที่ลัดมาจากอนาคตพร้อมๆกับเกรฟซอก้าเนาะนั่นก็คือ ไอพิษแห่งความวุ่นวายนะครับ cost ในการเล่นเป็นการ counter blast หนึ่ง เลือกการ์ดนะครับเกรดสามหรือต่ำกว่าจาก drop zone หนึ่งใบ call การ์ดลงช่อง rear guard และก็ถ้าเกิดเราเล่นการนี้เป็นการผสานเวทนะครับจะทำการเลือก Vanguard ของเราหนึ่งใบแล้ว Vanguard เรารับเทคบอกว่าใน turn นี้ unit แถวหน้าหมดได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะถ้า combo กับ skill ของเกรฟซอก้าคือบวกแถวหน้าหมื่นหนึ่งเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆเนาะได้ทั้งพลังได้ทั้ง rear guard เพิ่มนะครับติดไว้สี่ใบเลย ก็หมดแล้วนะส่วนของ main deck และ ride deck นั่นเองเนาะต่อไปที่ส่วนของ combo และวิธีการเล่นและการคิดจะอธิบายว่าทำไมมันถึงเก่งมากๆนะครับไอ้เจ้าตัวมังกรกระดูกแล้วก็ภาษาเวทของเกรฟซอก้าจะต่างกับซอก้าเก่ายังไงอะไรพวกนี้เนาะก็ไปดูกันเลยนะครับผม โอเคในส่วนของ combo และวิธีการเล่นพื้นฐาน deck นี้นะครับก็จะให้ดูตรงนี้กันเลยนะครับก็มาดูกันว่ามันจะเล่นแห่ต้นเกมได้ไหมหรือว่ามีเทคนิคการเล่นประมาณไหนก็มาดูกันเลยนะครับผมก็เริ่มจากตัวเริ่มก่อนเลยนะครับ ride deck เกรดศูนย์ของเราแล้วก็ห้าใบนะครับ top deck แน่นอนว่าคินจะไม่เปลี่ยนมือนะเพื่อความ ว่องไวนั่นเองเนาะก็เริ่ม turn จั่วเลยนะครับผมจุดสังเกตสำคัญเลยก็คือถ้าเกิดตอนทิ้งเพื่อ ride จาก ride deck แล้วเรามีเจ้ามังกรคุกในชำระผู้เวียนว่ายในมือนะครับทิ้งไปเลยนะเเพราะว่ามันชุบตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมือก็ไม่ประโยชน์อะไรนะครับทิ้งได้ทิ้งไปนะ ride เป็นโซ่แห่งความเคียดแค้นครับ soul blast หนึ่ง จั่วการ์ดจาก deck สองใบแล้วก็ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบนั่นเองเนาะก็ทิ้งใบนี้ไปนะครับทิ้งทิ้งไว้ไหนก็ได้นะเพราะเดี๋ยว turn หน้าเรา ride เจ้าเกรดสองมันก็กลับมาอยู่ดีนะครับโอเค turn หน้าครับอีกฝ่ายเล่นเราจะรับสัก damage หนึ่งก็ได้นะอาจเป็นมังกรคุกนะครับก็ปล่อยไปนะเริ่ม turn จั่วนะครับผม ก็ดูมือกันว่ามีมังกรกระดูกอีกไหมถ้ามีก็ทิ้งเลยนะครับถ้าเกิดทิ้งได้สองใบก็คือเราจะเล่นง่ายมากๆแล้วทั้งการแห่แล้วก็เรื่องของ rear guard นะครับเรียกได้ว่าไม่มีทางขาดแน่นอนถ้าเกิดมีครบสองใบในหลุมแล้วนะก็ ride เป็น มังกรกะโหลกน้ำตาทมิฬนะครับขุดออเดอร์ใบนี้ขึ้นมือเลยนะฮะ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะรีบแห่นะครับ ก็สามารถเล่นออเดอร์ผู้ชุบมังกรสองตัวได้เลยนะ เพราะออเดอร์นี้เป็นออเดอร์เกรดสองนั่นเองเนาะ ถ้าขึ้นก็คือแบบจะแห่เร็วมากๆนะครับ ได้เลยนะครับ cost ก็คือทิ้งออเดอร์หนึ่งใบใช่ไหมคินจะทิ้งไอพิษแห่งความวุ่นวายลงไปนะครับ แล้วก็ทำการชุบเจ้ามังกรสองตัวออกมานะครับ ถึงการเล่นออเดอร์นะ ชุบออกมาเลย ทีนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้เล่นแบบผสานเวท ต้องเลือกระหว่างเทคบวก หมื่น กับบวกหนึ่ง cri ซึ่งแนะนำว่าให้เอาเทคบวกหมื่นไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเอา cri มันจะตีแค่ห้าพันซึ่งมันตีใครไม่เข้านั่นเองเนาะ แล้วก็ไปได้บวกหนึ่งจากออเดอร์ด้วยนะครับ ก็ตีเลยนะ ตีเช็ค twin drive ไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ heal trigger cri trigger อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วก็ตีไปเลย สองข้างนะครับ โอเคนะ turn หน้านะครับเราจะมีการปากาดบ้างอะไรบ้างเนาะ deck ซอก้าต้องเลี้ยง dam นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วง late game นี่มือมันจะเต็มไปด้วยออเดอร์นะครับแล้วมันจะกาดยากนั่นเองนะ อาจจะรับซะหน่อยก็ได้นะครับ โอเค เข้า turn เรานะครับ จั่วนะครับผม ทิ้งอะไรเราไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งคินจะทิ้งเป็นน้องคนนี้นะครับ แล้วก็ ride เป็นเกรฟซอก้าเลยนะครับผม จากนั้นก่อนจะทำการผสานเวทหรืออะไรก็ตามนะครับ มันบังคับว่าต้องกดเทคเกรฟซอก้าที่เป็นเทคขุดออเดอร์ก่อน ไม่งั้นทีนี้จะทำการผสานเวทไม่ได้เลยนั่นเองเนาะ ก็กดไปก่อนนะครับ ก็ soul blast หนึ่งนะ แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ซึ่งคินก็จะขอทิ้งเป็นเจ้าเงาตามติดละกันนะครับ แล้วก็ขุดออเดอร์หนึ่งใบจากหลุมนะครับ ขึ้นมือ ก็คินจะขุดออเดอร์ขึ้นมือเป็นใบบวกได้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับผม จากนั้นคินจะลงมาล่าหัวนะครับ ใบนี้จะทำการลบ cost การประสานเวทลงหนึ่ง counter blast นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรมากเนาะ คินจะให้ดูนะครับว่าใบนี้เล่นคู่กับเจ้ามังกรกะโหลกสองตัวแล้วโกงยังไงนะครับ คินก็จะทำการไล่ใบนี้เลยนะครับ แล้วก็ผสานเวทนะครับ คู่กับใบนี้นะ การผสานเวทนะครับ จะทำการรวม cost ของการ์ดทั้งสองใบเข้าด้วยกัน แล้วก็เรียงเทคจากใบที่ใช้จากในมือ แล้วก็ใบที่ใช้จากหลุมนะครับผมคือ cost จ่ายพร้อมกัน แต่ว่าเทคจะทำตามการ์ดในมือก่อน แล้วก็ต่อด้วยการ์ดที่บายจากใน drop นั่นเองเนาะ ซึ่งการจ่าย cost นะครับ มันจ่ายก่อนเล่น มันหมายความว่ามังกรกระดูกสองตัวจะโดน retire จาก cost ของความอาฆาตพยาบาททางน้ำตาก่อนนะครับ จากนั้นหนึ่ง counter blast ของอภิในความวุ่นวายก็ถูกลดลงไปจากความสามารถของมารล่าหัวนั่นเองนะครับ ก็ทำเทคของการ์ดสองใบนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นเทคของเจ้ามังกรตัวนี้จะ standby รอทำงานต่อนั่นเองเนาะ ก็ใบนี้นะครับ เอาเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็คืนหนึ่ง counter blast ซึ่งไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า dam เราไม่ได้คว่ำอยู่ละนะ แล้วใบนี้ชุบหนึ่งใบนะครับ แถวหน้าได้บวกห้าพันนั่นเองเนาะ ก็ชุบอะไรให้เราขาดนะก็ชุบตัว boost มาก็ได้นะ จากนั้นเจ้ามังกรสองตัวก็จะ standby ครับ superior call ตัวเอง ลงมาจาก drop zone นั่นเองเนาะ ก็เนื่องจากว่า กลับมาจากการผสานเวทครับจะบวก หมื่น แล้วก็บวกหนึ่ง cri ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ก็นี่คือ turn ที่เรา ride เกรดสาม turn แรกก็ได้ rear guard มี cri สองเลนแล้ว แล้วบวกตัวละ หมื่น เป็น หมื่นห้าพัน ใช่ไหมทุกคน แล้วบวก ห้าพันจากเทคเกรฟซอก้าอีกนะครับ แล้วบวก ห้าพัน จากออเดอร์ด้วย ก็เท่ากับว่าเจ้ามังกรกระดูก สอง ตัวที่ตีสอง cri เนี่ยจะตีตัวละ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ ไม่นับ boost นะฮะ แค่นี้ก็แรงมากๆแล้วนะครับ ตัวเกรฟซอก้าก็ไม่ได้เบานะ เกรฟซอก้าตียี่สิบสามนะครับ เหมือนเราการ Persona Ride ตั้งแต่ turn แรกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ตีไปเลยนะครับ อ่าเช็คทง trick trick ตีไปอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะแค่นี้เองนะครับ deck นี้ combo ง่ายๆเลยนั่นเองนะ ใน turn หน้าถ้าเกิดจะ repeat combo เดิมนะครับ ก็ soul blast เกรฟซอก้านะครับ จากการใช้ skill เนาะก็ soul blast ออเดอร์ไม่นี่ออกไปนะแล้วก็ทิ้งมือเอาไม่นี้กลับขึ้นมือก็ได้นะ จากนั้นเราก็เล่นสูตรเดิมซ้ำได้เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะ ก็ deck ซอก้าใน patch นี้นะครับ เนื่องจากมีเกรฟกับออเดอร์พวกนี้มาทำให้ deck มันเล่นง่ายขึ้นมากๆนะสำหรับใครที่หา deck เก่งๆเล่นนะครับเหมาะกับการไปแข่งแล้วก็ได้ใช้สมองระดับหนึ่งเลยก็แนะนำในนี้เลยนะครับ แต่ก็หมดแล้วในส่วนของ combo และวิธีการเล่นนั่นเองนะครับผม
ก็จบแล้วส่วนของ combo และวิธีการเล่นนั่นเองนะครับนะก็จะเห็นได้เลยว่า deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่มีความสามารถในการวนทรัพยากรแล้วก็บุกได้รุนแรงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการ์ดในมือการ์ดใน soul และ Counter Blast เนี่ยก็ถ้าเกิดเราบริหารดีใช้ยังไงก็ไม่หมดนะครับก็ระวังอย่างเดียวคือเรื่อง deck out ซึ่งจริงๆ deck ซอก้าในเวอร์ชันเกรฟซอก้าเนี่ยก็แก้ปัญหาเรื่อง deck out ไปแล้วเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้ออเดอร์ในการถมกองหนักๆเหมือนตอนเล่นซอก้าร่างสีฟ้าต่อไปแล้วนะก็ยังใส่ draw trigger ได้เลยเห็นไหมก็สำหรับให้เล่นก็แค่ฝึกการเล่นออเดอร์ให้ถูกจังหวะ แล้วก็บริหารทรัพยากรดีเนี่ยก็สามารถได้รับชัยชนะมาได้ไม่ยากเลยนะผมก็ประมาณนี้เลยนะส่วนของวิดีโอในวันนี้เนาะของใช้ในการจัด deck นี้อยู่ตอนท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะครับถ้าทุกคนอยากจะดู deck ไหนคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกคินก็ได้ถ้าทำได้คินก็จะทำให้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้คินด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย